NU SKIN ประเทศไทย พลังแห่งความดีเคียงคู่คนไทยมากกว่า ยี่สิบสอง ปี NU SKIN ประเทศไทย ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จากผู้ก่อตั้ง NU SKIN สหรัฐอเมริกา โดยมิสเตอร์สตีฟลัน มิสแอนดี้ทิลลอสัน และมิสเตอร์เบลคโรนีด้วยปรัชญารวมสิ่งที่ดี ปราศจากสิ่งที่เป็นโทษ เริ่มต้นเปิดตัวในประเทศไทยด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพมากถึง ยี่สิบ รายการ ด้วยประสิทธิภาพที่เราพิสูจน์ได้ทำให้เราเติบโตอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบัน NU SKIN ประเทศไทย มีผลิตภัณฑ์จำหน่ายมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รายการ กว่า ยี่สิบสอง ปีในการเป็นผู้นำนวัตกรรมด้านความเสื่อมชราในประเทศไทย โดดเด่นด้วยผลิตภัณฑ์เพื่อการดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอก ที่บำรุงสุขภาพคนไทยมากกว่า ยี่สิบ ล้านชิ้นทั่วประเทศมาตลอด ยี่สิบสอง ปี ต่อเนื่องด้วยการพัฒนาที่ไม่มีอะไรมาหยุดเราได้ NU SKIN ได้ขยายการเป็นผู้นำในตลาดอย่างแท้จริง ด้วยสุดยอดนวัตกรรมแห่งความอ่อนเยาว์ในยุคดิจิทัล ที่ทำให้คนไทยอินเทรนด์ไปแล้วมากกว่า ห้าแสน คน นวัตกรรมที่ไม่หยุดยั้งยิ่งทำให้เราเติบโต เพื่อให้คนไทยได้อ่อนเยาว์และแข็งแรง พร้อมลุยในทุกเป้าหมาย กว่า ยี่สิบสอง ปีที่ NU SKIN ประเทศไทย สร้างรายได้มอบโอกาสทางธุรกิจที่ดีที่สุด และเปลี่ยนแปลงชีวิตคนไทยมากมาย กว่า หนึ่ง ล้านคนไทยที่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจ NU SKIN มอบรายได้ให้คนไทยมาแล้วมากกว่า เก้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท สร้างผู้บริหารที่มีรายได้เกิน หนึ่ง ล้านบาท มากกว่า หนึ่งพัน บัญชีรายชื่อ พาคนไทยเปิดโลกมุมมองใหม่ด้วยทริปท่องเที่ยวระดับ หก ดาว ตะลุยมาแล้วมากกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลก และเพราะรายได้ที่เราให้คุณได้มากกว่า NU SKIN ไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาแผนการปันผล เพื่อให้มั่นใจว่า NU SKIN จะเป็นธุรกิจที่สร้างความสำเร็จ สร้างรายได้ และสร้างอิสรภาพที่เป็นตัวจริงและยั่งยืน และเรา NU SKIN ประเทศไทยยังไม่หยุดพัฒนาเพื่อเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ล้ำหน้าที่สุดในยุคดิจิทัล ด้วยแพลตฟอร์มระบบที่ดีที่สุด เพื่อให้คุณทำการตลาดผ่านระบบออนไลน์ที่เลิศที่สุด ให้คุณได้เติบโต แข็งแกร่ง มั่นคง และก้าวไกลได้เร็วที่สุด เราพร้อมส่งมอบผลิตภัณฑ์คุณภาพ และโอกาสแห่งอิสรภาพให้คนไทยทุกคนได้ทุกที่ทุกเวลา กว่า ยี่สิบสอง ปีในการมุ่งมั่นเป็นพลังแห่งความดี เพื่อสร้างรอยยิ้มให้คนไทยและสังคมไทย NU SKIN ประเทศไทยได้จัดตั้งกองทุน และมอบความช่วยเหลือเด็กที่เป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด ภายใต้การดูแลงานของมูลนิธิเพื่อสนับสนุนการผ่าตัดหัวใจเด็กโรงพยาบาลราชวิถี ด้วยเงินบริจาคมากกว่า หกสิบ ล้านบาทที่ช่วยเหลือเด็กๆมากกว่า ยี่สิบสอง ปี และมอบชีวิตใหม่ให้เด็กๆมากกว่า แปดพันแปดร้อย ชีวิต ทั้งหมดนี้เพื่อให้คุณได้ร่วมแบ่งปันพลังแห่งความดีด้วยของดีที่ NU SKIN พัฒนามาให้ เปิดใจ เปิดตา เปิดโอกาสให้ตัวคุณเอง และคุณจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจคนสำคัญ ที่จะก้าวสู่อนาคตไปพร้อมกับเรา NU SKIN ประเทศไทย Are you ready?